เรื่องการคำนวณต้นทุนตรงนี้สำคัญมากในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะทำเป็นธุรกิจเดี่ยวๆ หรือเป็นการทำธุรกิจแฟรนไชส์ต้นทุนที่แท้จริงคือสิ่งสำคัญที่สุด การที่ธุรกิจจะอยู่รอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับต้นทุนที่แท้จริงที่เราอาจจะละเลยไป ชื่อจักรพงศ์ปัตนานะครับชื่อเล่นชื่อติ๊ก ตอนนี้ทำธุรกิจเป็นชานมไข่มุก แล้วก็เป็นชาผลไม้ไต้หวัน มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รู้สึกประทับใจนะครับ ได้ข้อมูลที่อยากรู้มานานแล้ว แล้วก็ได้รู้คำถามที่ค้าคาใจอยู่ ที่อาจารย์ตอบแล้วก็คือเรื่องการคำนวณต้นทุน ตรงนี้สำคัญมากในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะทำเป็นธุรกิจเดี่ยวๆ หรือเป็นการทำธุรกิจแฟรนไชส์ต้นทุนที่แท้จริงคือสิ่งสำคัญที่สุด การที่ธุรกิจจะอยู่รอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับต้นทุนที่แท้จริงที่เราอาจจะละเลยไปสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยอยากให้แนะนำมาเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าคุณจะได้ข้อมูลในการไปปรับปรุงไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของคุณให้มันเติบโตได้มากขึ้นนะครับ
ครับสิ่งที่ชอบในวันนี้ก็คือตัวโปรแกรมในการคำนวณชอบมากมันคำนวณของจริง ๆ เลยไปปรับใช้ได้ที่จะเอาไปใช้ในธุรกิจเรา